ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนของชาวราศีกันย์คือดาวพุธครับปัจจุบันนี้ดาวพุธของคุณครับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่4เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนนะครับและได้ตำแหน่งมหาอุดอีกด้วยเพราะฉะนั้นนะครับต้องบอกได้เลยครับระหว่างวันที่1ถึงวันที่4ตัวของคุณจะมีความเข้มแข็งเป็นพิเศษเลยอย่างยิ่งก็ว่าได้ครับในช่วงจังหวะนี้ครับคุณจะรู้สึกว่าคุณมีไฟอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษครับแต่ครับหลังจากวันที่4พฤศจิกายนเป็นต้นไปครับดาวพุธของคุณนะครับจะโคจรนะครับเข้าไปสู่ในเรือนของราศีตุลซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะนั่นเองครับหรือว่าภพการเงินของชาวราศีกันย์ครับเพราะฉะนั้นครับการที่ดาวตัวตนของคุณครับไปอยู่ภพการเงินนั่นหมายความว่าครับในช่วงจังหวะที่ดาวพุธไปอยู่ในภพการเงินคุณจะมีจิตใจใฝ่ในเรื่องของการหาเงินหาทองหารายได้เป็นพิเศษเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเพราะว่าการที่ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งนี้ครับแล้วก็อยู่ในเรือนของราศีธาตุน้ำเช่นเดียวกันครับคือในเรือนของดาวศุกร์เขาเรียกว่าเป็นราศีคู่ธาตุซึ่งกันและกันครับส่งเสริมซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนั่นเองและแถมยังไปอยู่คู่กันกับดาวอาทิตย์อีกด้วยเรียกว่า1กับ4อยู่คู่กันครับเป็นดาวคู่วิชาการอาทิตย์กับพุธอยู่คู่กันเป็นการคิดแบบหลักการการคิดแบบมีเหตุผลการคิดแบบวิชาการเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นครับในช่วงจังหวะนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณจะคิดแบบมีเหตุมีผลมีหลักการมากขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยเฉพาะการคิดที่อยากจะฝักใฝ่ในเรื่องของการหาเงินหาทองหารายได้พิเศษให้กับตัวเองเกิดขึ้นในช่วงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับแต่เนื่องจากครับการที่อาทิตย์นะครับก็คือมาจากภพเรือนของวินาศครับมาอยู่ในภพเรือนของการเงินนั่นหมายความว่าครับวินาศอยู่เรือนการเงินคือครับคุณจะมีโอกาสเหมือนกันครับที่คุณจะต้องสูญเสียเงินสูญเสียทองเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันในช่วงจังหวะนี้ครับคุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเกิดขึ้นหรือว่ามันจะมีเหตุปัจจัยบางอย่างให้คุณจะต้องควักเงินออกไปเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับโดยเฉพาะในเรื่องอาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณทำประกันวินาศภัยก็เป็นไปได้นะครับเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับแต่การที่นะครับดาวเจ้าเรือนจากภพวินาศนะครับมาอยู่ในภพเรือนของการเงินของคุณคือดาวอาทิตย์นั่นเองครับมักจะส่งผลนะครับให้คุณนะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นนะครับในช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การใช้จ่ายเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นนั่นเองหรือว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างให้คุณจะต้องมีเกณฑ์การจ่ายเงินออกไปโดยสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นจะต้องสูญเสียไปนั่นเองครับในช่วงจังหวะนี้ครับอาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณอาจจะต้องสูญเสียเงินไปเกี่ยวกับการทำประกันก็เป็นไปได้ประกันรถยนต์ประกันสุขภาพประกันชีวิตก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับแต่ต้องบอกได้เลยครับว่าสูญเสียไม่ใช่ก้อนใหญ่หรอกครับเพราะว่าอาทิตย์ในตำแหน่งนี้เรียกว่าอาทิตย์อ่อนแอคืออาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่นิดนะครับแล้วก็ยังเป็นลักษณะของการที่อาทิตย์มาอยู่ในเรือนธาตุน้ำหรือเรือนของดาวศุกร์เขาเรียกว่าอาทิตย์ตกน้ำหรือไฟตกน้ำนั่นเองจึงจะส่งผลให้กับคุณไม่ได้เยอะมากมายหรอกครับเพราะฉะนั้น ยังไงคุณก็ไม่ได้ผลกระทบเกี่ยวกับภพเรือนของวินาศมาอยู่การเงินสักเท่าไหร่นั่นเองครับแล้วก็หลังจากวันที่ 16 พฤศจิกายนครับดาวเจ้าเรือนอาทิตย์ของคุณซึ่งมาจากภพวินาศก็จะโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของสหชะหรือสังคมเพื่อนฝูงของคุณเป็นลำดับต่อไปนั่นเองครับเพราะฉะนั้นการเงินของคุณนะครับหลังจากวันที่ 16 พฤศจิกายนก็จะรู้สึกโล่งขึ้นนะครับเบาใจขึ้นนั่นเองในช่วงจังหวะนั้นครับแต่ครับการที่ดาวอาทิตย์หรือเจ้าเรือนภพวินาศนะครับไปอยู่ในภพเรือนของสหชะหรือสังคมเพื่อนฝูงนั่นหมายความว่าครับในช่วงจังหวะนี้ครับคุณอาจจะมีความรู้สึกที่อยากจะปลีกตัวออกมาจากสังคมนะครับหรือว่าในช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะห่างจากสังคมเกิดขึ้นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับซึ่งนะครับหลังจากวันที่ 25 พฤศจิกายนเป็นต้นไปครับดาวพุธของคุณนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณนะครับจะโคจรย้ายออกมาจากราศีตุลนะครับหรือภพเรือนการเงินเข้าไปสู่ในเรือนของราศีพิจิกนะครับก็คือนะครับภพเรือนของสหชะนั่นเองหรือสังคมเพื่อนฝูงของคุณนะครับคือพูดง่ายๆคือหลังจาก 25 พฤศจิกายนจะเป็นลักษณะของการที่คุณนะครับจะมีความรู้สึกอยากจะเข้าสังคมเกิดขึ้นนะครับหรือว่าในช่วงจังหวะนี้อาจจะมีเพื่อนมาหาคุณหรือว่าคุณจะมีเกณฑ์การที่จะต้องติดต่อสังคมกับใครบางอย่างนะครับเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับแต่ว่าติดต่อกันเชิงลับก็เป็นไปได้ครับอาจจะเป็นลักษณะของการติดต่อทางโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่ามันมีลักษณะของการที่มีดาววินาศอยู่ในภพเรือนของสหชะหรือสังคมเพื่อนฝูงของคุณเกิดขึ้นด้วยเช่นกันครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของการเงินของชาวราศีกันย์กันบ้างครับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีกันย์คือดาวศุกร์ครับปัจจุบันนี้ดาวศุกร์นะครับจะโคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนของราศีกันย์อยู่ในตัวของคุณนะครับแต่ได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่นิดนะครับทับตัวเองก็จริงคือเรียกว่าเงินทับตัวแต่ตำแหน่งอ่อนแออ่อนแรงก็คือคุณจะมีจิตใจในการคิดอยากจะหาเงินหาทองหาโอกาสหาจังหวะดีๆเกี่ยวกับการเงินของคุณให้เกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้แต่ว่าการที่คุณได้เงินมาครับมันจะเป็นลักษณะของการที่คุณคาดหวังว่าจะได้100แต่อาจจะได้กลับมาแค่เพียงแค่ 40 หรือ 50% หรือว่าเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันคือเรียกว่าเงินที่คาดหวังจะได้มาเล็กๆน้อยๆหรือได้ต่ำต้อยด้อยค่ากว่าที่คาดคิดเกิดขึ้นนั่นเองครับพูดง่ายๆคือลักษณะของการที่ดาวการเงินเป็นนิดคือเรียกว่าจะได้มาน้อยกว่าที่คาดคิดหรือสิ่งที่คาดหวังเกิดขึ้นนั่นเองครับผมแต่นะครับหลังจากวันที่ 18 พฤศจิกายนเป็นต้นไปครับดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณคือดาวศุกร์นี่แหละครับจะทำการย้ายราศีนะครับจากภพราศีกันย์และก็เข้าไปสู่ในราศีตุลเป็นเกษตราธิบดีจากตำแหน่งต่ำต้อยด้อยค่าอยู่ๆก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีหรือตำแหน่งที่เรียกว่าเข้มแข็งเกิดขึ้นอย่างชัดเจนเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะฉะนั้นนะครับหลังจากวันที่ 18 พฤศจิกายนเป็นต้นไปมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินของคุณนั่นเองครับในช่วงจังหวะนี้คุณจะมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับเงินที่คุณรอคอยอยู่ก่อนหน้านั้นอาจจะได้มาเล็กน้อยเท่านั้นแต่หลังจากวันที่ 18 พฤศจิกายนเป็นต้นไปคุณจะมีโอกาสได้เงินก้อนโตเกิดขึ้นคุณจะมีโอกาสได้เงินจากสิ่งที่คุณคาดหวังหรือเงินที่คุณ รอคอยเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองเรียกได้ว่าในช่วงจังหวะนี้มันจะเป็นจังหวะที่ดีๆเกี่ยวกับการเงินของคุณอย่างยิ่งเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับต่อมาครับมาดูในเรื่องของการงานของชาวราศีกันย์กันบ้างครับหลังจากวันที่4พฤศจิกายนเป็นต้นไปครับเรียกได้ว่าการงานของคุณนะครับจะหมายความว่าคุณทำงานอะไรหรือว่าอะไรก็ตามที่คุณลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านั้นครับคุณจะมักได้ผลตอบแทนมาเป็นการเงินเสมอนั่นเองครับเพราะเรียกได้ว่าการงานของคุณจะสามารถสร้างเงินสร้างทองสร้างโอกาสสร้างสิ่งดีๆให้กับคุณเกิดขึ้นแล้วในช่วงจังหวะนั้นนั่นเองครับเพราะว่าการที่ดาวการงานของคุณนะครับไปอยู่ในเรือนของการเงินนั่นหมายความว่างานของคุณจะมีโอกาสได้สามารถสร้างเงินสร้างทองสร้างรายได้เกิดขึ้นแล้วจะมีผลตอบแทนให้คุณได้ชื่นใจเกิดขึ้นแล้วนั่นเองเรียกว่าการลงทุนไปไม่สูญเปล่านั่นเองครับผมซึ่งต้องบอกเลยครับว่าก่อนหน้านี้การงานของชาวราศีกันย์ค่อนข้างแย่เลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเพราะเนื่องจากว่าครับในช่วงก่อนกันยายนที่ผ่านมาครับ10 กันยายนนั่นแหละครับคือดาวราหูอยู่ในภพเรือนของกัมมะหรือการงานของคุณนั่นเองครับแต่ตอนนี้ราหูย้ายออกมาจากการงานของคุณแล้วเพราะฉะนั้นการงานของชาวราศีกันย์นะครับจากนี้ไปจะโล่งขึ้นนะครับการงานของชาวราศีกันย์จากนี้ไปคิดทำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆก็เริ่มแบบว่าจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหรือว่าค่อนข้างจะราบรื่นกว่าเดิมชัดเจนเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้จะเป็นจังหวะที่ดีๆเกี่ยวกับการงานของคุณนะครับคือลงทุนลงแรงอะไรไปก็มักจะได้รับผลตอบแทนที่ดีๆกลับมาเสมอนั่นเองครับผมต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของคู่ครองของชาวราศีกันย์กันบ้างครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณก็คือดาวพฤหัสครับปัจจุบันนี้ดาวพฤหัสของคุณนะครับจะโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนตัวเองหรือในราศีธนูนั่นเองครับซึ่งนะครับสำหรับคนโสดบอกได้เลยครับว่าจังหวะดีๆของคุณนะครับจะเกิดขึ้นหลังจากวันที่ครับที่พฤหัสย้ายเข้าไปสู่ในภพของปุตตะนะครับก็คือหลังจากวันที่14พฤศจิกายนนั่นเองครับพฤหัสจะย้ายเข้าไปสู่ในภพของปุตตะนะครับคือจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับความรักนั่นเองในช่วงจังหวะนี้ครับคุณจะมีเกณฑ์การที่คุณจะได้พบเจอคนที่ถูกใจเกิดขึ้นนะครับในช่วงจังหวะนี้คุณจะมีความสุขเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นในช่วงนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับหลังจากวันที่14พฤศจิกายนเป็นต้นไปมักความรักของคุณมักจะเริ่มสมหวังถ้าเกิดใครคิดจะจีบใครในช่วงจังหวะนั้นและบอกรักกับใครในช่วงจังหวะนี้ครับบอกได้เลยครับว่ามันจะเป็นจังหวะและโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองครับโดยเฉพาะครับหลังจากวันที่5ธันวาเป็นต้นไปครับซึ่งนะครับดาวเสาร์ของคุณซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะจะโคจรนะครับย้ายเข้ามาสู่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนตัวเองพูดง่ายๆคือการที่ดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดีนะครับอยู่ในเรือนตัวเองครับจะเป็นโอกาสจังหวะดีๆครับสำหรับใครที่ยังโสดอยู่ที่คุณจะมีโอกาสได้เจอคู่ที่คุณถูกใจเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้ได้เลยทีเดียวก็ว่าได้และสำหรับใครที่มีแฟนอยู่แล้วเช่นเดียวกันครับต้องบอกได้เลยครับว่าในช่วงจังหวะนี้ครับของคุณจะเป็นจังหวะที่ดีๆอย่างยิ่งครับระหว่างคุณกับคู่รักเกิดขึ้นเช่นเดียวกันครับเพราะว่าจะเป็นลักษณะของการที่คุณจะมีความเข้าอกเข้าใจกับระหว่างคุณกับคู่รัก กันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนแม้แต่ตอนที่พฤหัสย้ายเข้าปุตตะก็ยังมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับระหว่างคุณกับคู่รักจะเป็นลักษณะของการที่จะกลับมามีความสุขกันเกิดขึ้นอีกครั้งความรักที่เคยจืดชืดจะเริ่มมามีชีวิตชีวาเกิดขึ้นกันอีกครั้งนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นให้กับตัวคุณแล้วละครับในช่วงจังหวะนี้นั่นเองครับแต่ว่าในช่วงที่ลักษณะของการที่ดาวเกตอยู่ร่วมกันด้วยครับในเรือนของปุตตะอาจจะเป็นลักษณะของการที่เขาก็ยังสมเสียมให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างแง่งอนกันบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาครับแต่หลังจากที่รอหลังจาก 24 พฤศจิกายนเป็นต้นไปครับดาวเกตของคุณจะโคจรย้ายราศีออกมานะครับเข้าไปสู่ในราศีธนูนั่นหมายความว่าครับราศีของที่ดาวพฤหัสอยู่ก็คือหลังจาก 14 พฤศจิกายนจะอยู่แบบอยู่ในราศีของปุตตะอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วไม่มีดาวเกตเข้ามาเสี้ยมแล้วเพราะฉะนั้นจะเป็นจังหวะที่ดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับชีวิตของคุณนะครับหลังจากวันที่ 24 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนั่นเองครับโดยเฉพาะหลังจาก 5 ธันวาคมที่รอให้ดาวเสาร์เข้ามาสู่ในเรือนเป็นเกษตราธิบดีอีกก็จะมีโอกาสดีๆครับความสุขเกิดขึ้นแล้วครับสำหรับคู่รักของคุณแม้ว่า 5 กับ 7 อยู่ด้วยกันหรือว่าพฤหัสกับเสาร์อยู่ด้วยกันจะมีเรื่องราวที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นแต่มันก็จะเป็นลักษณะของการที่ ทะเลาะกันเรื่องเป็นปกติธรรมดาของคู่รักครับมีเกณฑ์การขัดแย้งกันบ้างแต่การที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปุตตะยังไงผมก็มองว่าความสุขก็ยังมีมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนคือความรักของคุณในช่วงจังหวะนี้จะมีมากและก็สดชื่นกว่าเดิมในช่วงจังหวะที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนั่นเองครับนับตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนั่นเองครับผมและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกันย์ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองครับต้องบอกได้เลยครับว่าชาวราศีกันย์ในเดือนนี้มีสิ่งดีๆให้กับคุณเกิดขึ้นอย่างมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักที่ความรักของคุณจะกลับมาสดชื่นอีกครั้งสมหวังกันเกิดขึ้นอีกครั้งแล้วก็จะมีสีสันเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นให้คุณได้ชื่นใจอีกครั้งนั่นเองครับแล้วก็ในเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานที่จะเริ่มมีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วเช่นเดียวกันครับกับการเงินของคุณที่จะมีโอกาสนะครับที่สามารถสร้างเงินสร้างทองสร้างรายได้ให้กับคุณเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือดวงของชาวราศีกันย์ประจำเดือนพฤศจิกายนที่จะต้องเกิดขึ้นนั่นเองต้องบอกได้เลยครับว่าดวงของคุณในเดือนนี้กำลังดีเกิดขึ้นนะครับอย่างมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับมาลุ้นกันต่อว่าในเดือนหน้าของคุณนะครับดวงจะเป็นอย่างไรจะดีขึ้นกว่าเดิมมากมายแค่ไหนครับผมคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับ แน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกัน แต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จ อีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกัน แต่ทำไมเขาไม่สำเร็จ เพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับ ปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดี แต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่ 3 คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตา หรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ